มา สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกหูทุกคนวันนี้พบพอบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ในคาบเมนู นี่ ต้มเครื่องในงัว อยู่เจียวเจียวบีบีบีงูแท้พี่น้อง ห่อผัก นางเลิศหรือใบใบชะพูเฮา แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเจ้านี่มึงแต่แต่มึง ขมอำลำ มาบ่เว้าหลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับตะไคร้ช่องบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บรรยากาศ สวนยางฝนตกหากันแล้ว ว่ามาตัดเขา จักงานหนึ่งมันยาวโหด ฮะบ่เว้าหลายพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องลุยๆกันเลยมื้อนี้ ต้ม พอไปเปื่อยพอดีได้พี่น้องอืม อืม อืม ห่อผักนางเลิศก่อน อืม อืม ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเข้าพี่น้อง อืม อืม อืมคุยจูดเจียวให้พี่น้องเบิ่ง อืม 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 บรรยากาศฮ้อนๆเราเอา อืมมะเขืออยู่หน้าบ้านอ่อนขนาดพี่น้อง เริ่มสิบายเริ่มแห้งเลยล่ะรสชุดนี้ แม่งเข้ากันครับ อืม เอ็นแก้วมันพี่น้อง เอ็นแก้วงู อืมแจ่วขมขนาด อืม เบิ่งช้าแล้วบ่ได้กรีดออกยางมื้อนี้ ย่านมีแห้งอยู่พี่น้อง อืม คักระเบย อืม ขออนุญาตกินซุปพี่น้อง ช่วงนี้ เน้นซุปก่อนช่วงนี้ อืม อืมยุง กินอยู่ป่ายางยุงหลาย เอ็นแก้ว ติดกระดูกความตัวนี้เกือบมันยำ อืม อืม เอ็นแก้วนุ่มขนาดวะ ยอมรับเปื่อยเปื่อย เปื่อยดีพี่น้อง อืม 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 เริ่มเริ่มจะอิ่มละ กินกระแสบก็ อืม คักคักพี่น้อง คมวิลิแจ่ว คมมันคมแซ่บแจ่วบีงูนี่ บีแท้ๆเลยพี่น้อง อืม เฮ้ยบีมัน อืม อืม เอา วันนี้เราพบพอบ๋อมบ่าวภูไท เพียงแค่นี้พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีสำบายดี สวัสดีครับ